วิธีนำโทนภาพจาก Lightroom นะครับไปทำเป็นฟิลเตอร์ IG Facebook โปรแกรมที่ผมจะใช้ก็คือโปรแกรม Lightroom นะครับกับโปรแกรมตัวนี้ครับ Spark AR Studio ซึ่งเป็นโปรแกรมที่นิยมทำฟิลเตอร์ IG Facebook กันนะ ส่วนลิงก์โปรแกรมนะครับผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็กดเข้ามาได้เลย โปรแกรมตัวนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมของ Facebook โดยตรงเลยนะ วิธีดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับให้เรากดตรงนี้ครับเริ่มต้นใช้งาน เราก็จะเข้ามาหน้านี้นะ หลังจากนั้นนะครับกดดาวน์โหลดตรงนี้ครับและทำการติดตั้งไปครับผม เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาทำการล็อกอินผ่าน Facebook นะครับต่อไปนะครับให้เราไปดาวน์โหลดไฟล์รูปตัวนี้มาครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ภาพที่เป็นค่าสี standard ของ LUT นะครับ ก็ดาวน์โหลดมาเลยนะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเปิดโปรแกรม Lightroom มา แต่งโทนที่เราต้องการนะครับ ให้เรา Copy ครับ Copy โทนที่เราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย กด Copy ไปครับแล้วก็กด Copy ให้เราไปที่ Library ครับ และทำการ Import ครับผม ดึงรูปที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เข้าไปใน Lightroom ไปที่ Develop ครับ ทำการวางโทนที่เรา Copy มานะ กด Paste ตรงนี้ไปครับ และ Export ไฟล์รูปตัวนี้ครับ กดคลิกขวานะ เลือก Export จากนั้นก็ Export ตรงนี้ครับ เราจะ Export เป็นไฟล์ PNG นะครับ เลือกตรง Format เนี่ย Image Format เป็น PNG แล้วก็เลือกว่าเราจะเอาไว้ที่ไหนนะ จากนั้นกด Export ครับผม เราก็จะได้เป็นไฟล์ภาพตัวนี้มานะ ซึ่งผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น ddark 02 แล้วกัน โอเคครับ ทีนี้ให้เรามาที่โปรแกรม Spark AR Studio ครับ และก็สร้างโปรเจกต์ตรงนี้ครับ Blank Project ไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็เลือก Import เลือก Color LUT ครับ Import ไฟล์ภาพที่เราได้ทำโทนไว้นะครับ Import ไปเลย จากนั้นเนี่ยให้เรากดคลิกขวาตรงนี้ครับ แล้วเลือกสร้าง path มันก็จะขึ้นเป็น node ขึ้นมาแบบนี้นะ ต่อไปครับไปที่ Camera และมาตรงแถบทางฝั่งด้านขวาครับ ตรง Texture Extension เนี่ยให้เรากดที่เครื่องหมายบวกครับ ก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาครับเป็น Texture ทำการกดคลิกขวาครับ กดสร้าง path ก็จะขึ้นเป็น node ขึ้นมาแบบนี้นะ กดตรง RGB นะครับ RGBA นี้นะ ดึงมาที่ตรง Texture ตรงนี้นะ ขั้นตอนต่อไปมาที่บวกนี่ครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้ และเลือก Material ครับ ตรง Shader Type เนี่ยให้เปลี่ยนค่า Standard เป็น Flat ครับ และตรง Texture ตรงนี้นะ มันจะมีลูกศรที่ชี้ไปทางขวานี้นะครับ กดไป 1 ทีครับผม ก็จะขึ้นเป็น node แบบนี้ขึ้นมานะ ให้เรานะครับกดตรงลูกศรตรงนี้เนาะ และดึงมาที่ตรงนี้ครับ ให้มันโยงมาประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้เรากดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เราจะใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Rectangle นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า re ก็ได้นะ ซึ่งก็จะขึ้นมาที่บรรทัดแรกตรงนี้เลยนะ จากนั้นกด insert ครับ มาที่แท็บฝั่งด้านขวานะครับ ตรง Y เนี่ยให้เรากดนะครับ แล้วก็เลือก full Y Height เนี่ยเราก็กดนะครับ เลือก full height เนาะ มันก็จะเป็นในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะ ขั้นตอนต่อไป นะครับ มาที่ Material นะครับ Material ตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้เนี่ยให้เรากดไปครับ แล้วเลือก Material แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ฟิลเตอร์ที่ Import มาจากโทน Lightroom แล้วนะ ผมแนะนำว่าให้เราเซฟไว้นะ กด Ctrl S เพื่อเซฟไฟล์งานของเราไว้ ตั้งชื่อไปนะครับแล้วก็กดเซฟขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาแชร์ฟิลเตอร์เพื่อจะเอาไปใช้ใน IG แล้วก็ Facebook ให้เรากดตรงนี้ครับ Publish เลือกเป็น Publish New Effect นะครับ ตรง Platform Requirement เนี่ย กดที่ Add นะครับ กดที่ Add ตรงนี้เนาะ กด Add อีกทีครับผม ให้เราเลือกเป็น Sharing Effect นะครับ และกด Insert จากนั้นกด Done ไปครับ และกดที่ Upload รอสักครู่นะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ตั้งชื่อไปครับ ตรงแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็เลือกได้นะว่าจะให้แชร์ใน Instagram Facebook หรือว่าจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะ ตรงนี้นะครับเราก็เลือกได้ว่าเราจะใช้ฟิลเตอร์แค่คนเดียว เฉพาะคนที่มีลิงก์หรือว่าเลือกแบบสาธารณะ ในหมวดหมู่เนี่ยผมจะเลือกเป็นสีและแสงนะ ก็เลือกไปเลย ตรง keyword เนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ส่วนวิดีโอตัวอย่างเนี่ยถ้าเรามีวิดีโอแบบสั้นๆเนาะก็สามารถอัปโหลดเข้ามาได้นะครับ หรือจะเลือกถ่ายวิดีโอก็ได้ ซึ่งผมก็จะเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ มาที่ตรงไอคอนครับผมไอคอนเนี่ยเวลาเราใช้ฟิลเตอร์ใช่ไหมมันก็จะมีไอคอนขึ้นมาให้เรานะครับ เราจะใช้เป็นภาพจากวิดีโอตัวนี้ก็ได้ หรือว่าจะอัปโหลดรูปภาพก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นอัปโหลดรูปภาพนะครับ ก็กดเลือกไฟล์ไป แล้วผมก็จะเลือกไฟล์ตัวนี้นะครับทำการ crop นะครับ ไม่ crop ก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลย และกดยืนยันไปครับ ตรงที่วันที่เผยแพร่เนี่ย ผมจะเลือกเป็นโดยเร็วที่สุดนะ เขาก็จะทำการตรวจสอบให้โดยเร็วที่สุดเลยนะ เสร็จแล้วกดส่งไปครับ เอฟเฟกของคุณอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ